อันนี้ที่มาของคำว่า The Russian นะครับ จากภูเก็ต <laughs> เป็นฝรั่งคนหนึ่งนะครับ ชาวรัสเซียที่ดื่มเหล้ามากจนเกินไปนะครับมึนเมาสุรานะครับ ตามข่าวว่างั้น ออกอาการแบบโวยวายนะครับ ทีนี้เขาก็เรียกสายตรวจตำรวจก็มาช่วยกันจับนะครับ ทั้งตำรวจและรปภนะครับ ตั้งหลายคนเอาไม่อยู่นะครับ มันค่อนข้างจะแข็งแรงเป็นอย่างมากเลยนะครับ เจ้า The Russian คนนี้ครับผมนะ ทีนี้เนี่ยก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำไมตำรวจนะครับ ถึงเอาไม่อยู่นะครับ ฝึกกันมาอย่างไรนะครับ แค่นี้ก็เอาไม่อยู่ทำไมปืนช็อตไฟฟ้าไปไหนนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับนะคือทำอะไรรุนแรงมากเกินไปก็ตามข่าวครับ เดี๋ยวตำรวจก็จะโดน กระทำการข้อหากระทำการเกินกว่าเหตุได้นะครับรปภก็ช่วยกันจับนะครับ ก็เอาไม่อยู่เหมือนกันนะครับ ก็ต้องเห็นใจตำรวจด้วยครับ มากันสองคนนะครับนะสุดท้ายก็คงจับตัวได้แล้วนะครับผมสังเกตจากปืนตำรวจนะครับ เหมือนเขาเอาแมกกาซีนออกด้วยนะครับคุณเห็นไหม